สวัสดีครับคลิปนี้ก็จะแนะนาระบบตัวแจ้งซ่อมนะครับรานนี้เราจะมาดูวิธีการใช้งานกันนะครับว่าระบบแจ้งซ่อมตัวนี้ทํางานยังไงครับเขียนด้วย PHP แล้วก็ MySQL นะครับรันบนแซมนะครับหรือว่าเอาไปลงบนซูเปอร์จิงก็ได้นะครับก็เริ่มมาก็เป็นแอดมินะครับเข้าสู่ระบบเข้ามาก่อนโดยที่ระบบเนี้ยสามารถการแจ้งซ่อมเนี่ยเตือนไปที่ไลน์ได้นะครับว่าเฮ้ยมีเคสซ่อมเข้ามานะครับ ก็จะมีหน้าหลักนะครับก็จะเป็นขอแอดมินครับหเห็นทั้งหมดเลยแอดมินก็จะเห็นทั้งหมดเลยว่ามีงานแจ้งซ่อมอะไรบ้างแอดมินก็สามารถแจ้งซ่อมเองได้นะครับอันนี้ก็เป็นแก้ไขโทเค็นไลน์นะครับให้แจ้งเตือนมาผ่านไลน์นะครับใส่โทเค็นไลน์ผู้ใช้งาน,นครับแล้วก็ข้อมูลประเภทงานเดี๋ยวผมจะเริ่มจากข้างล่างเลยนะครับก็คือข้อมูลประเภทงานนะครับว่างานซ่อมงานประเภทไหนนะครับประมาณนี้ คราวนี้ผมจะเพิ่มประเภทงานเข้าไปนะครับเช่นอคอมพิวเตอร์จอฟ้านะครับเพิ่มเข้าไปอีกนีก้ก็ใส่สีครับใส่ใสีเข้มๆหน่อยก็กดอัปโหลดครับก็จะขึ้นมาครับคอมพิวเตอร์จอฟ้าถ้าเอาประเภทไหนประเภทงานไหนแล้วไม่เอาเราก็กดลบทิ้งนะครับเช่นซ่อมคอมพิวเตอร์ตรงน,นี้เราไม่เอากดลบ ครับมันก็จะหายไปครับต่อมาข้อมูลผู้ใช้งานนะครับตอนนี้ก็มีแอดมินแค่คนเดีย e วนะครับคราวนี้เราจะเพิ่มผู้ใช้งานนะครับอันนี้เป็นผู้ใช้งานแล้วกันผมใส่เป็นหนึนะครับให้เ,เป็นศูนศูนยแล้วกันศูนนยอันนี้ก็ใส่ข้อมูลทั่วไปเข้าไปนะครับอีเมลก็ใส่มม่มๆก็ได้ครับ รหัสผ่านก็001แบบ user เลยกดบันทึกครับเขียนไหมครับก็จะเป็น user ครับผู้ใช้ต่อไปผมจะใส่ช่างนะครับช่างผมใส่100นะครับใส่ชื่อวันนายช่างซ่อมชื่อผู้ใช้ก็100แล้วกันนะครับ ยัเมีอ่ะหนึ่งร้อยันทือครับคราวน,นี้เราเพิ่มยูเซอร์เป็นช่างนะครับแต่มันจะเป็นยูเซอร์อยู่ให้เรามาแก้ไขสีทครับจากยูเซอร์เป็นช่างครับเห็นครับก็จะเป็นช่างแล้วเรียบร้อยต่อมาเรามาแจ้งซ่อมใช่ไหมครับพอแจ้งซ่อมเนี่ยก็จะสามารถเลือกช่างได้ว่าจะาช่างคนไหนงานประเภทไหนครับที่เราจะซ่อม ครับประมาณนี้เราก็เพิ่มช่างกี่คนมันก็จะขึ้นตามนั้นครับมันจะขึ้นมาเรื่อยๆเลยคานนี้เดี๋ยวเราจะเข้ายูเซอร์ธรรมดาครับผู้ใช้งานธรรมดาเข้ามาแจ้งซ่อมของตัวช่างนะครับให้ช่างรับทราบงานนะครับผมจะลองเอาออกก่อนนะครับเข้ายูเซอร์ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับพาสเวิร์ดศูนย์ศูนย์หนึ่งแล้วเอนเข้ามาครับเห็นไหมครับก็เป็นหน้าครับ ็นหน้าแดชบอร์ดว่าเฮ้ยผูซอร์เนี่ยแจ้งซ่อมอะไรไปบ้างนะครับผมก็แจ้งซ่อมและก็จะเป็นยอรขงคานนะับผู้ใช้งานเลือกช่างครับเลือกประเภทงาน,นครับสซว่าอีเมลแล้วกันนะครับก็บอกอไปเลยว่ามีอมมมมมมอไมีปัญหามีปัญหารับมาดูที่หน้าง,งาน ประมาณนี้ครับรก็กด select หรือ browse file นะครับอาจจะถ่ายรูปส่งครับว่าหน้างานมีปัญหาอะไรครับถ่ายรูปให้เขาดูไม่งั้นเดี๋ยวช่างก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับก็กดยืนยันนะครับเราก็เลือกไฟล์ไปนะครับแล้วก,ก,ก็กดยืนยันครับก็กดยืนยันครับ ดีหไหมครก็สําเร็จแจ้งซ่อมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอสักครู่นึงก็จะพิ้งกลับไปที่หน้าหน้าหลักนะครับหรือว่าเราจะกดคีิกที่หน้าหลักเลยก็ได้นะครับขึ้นมาแล้วก็ขึ้นมาว่าเปิดงานนะครับแบบนี้เปิดงานเสร็จแล้วคราวนี้เราก็มาดูรายละเอียดก็ได้ครับก็จะเห็นรายละเอียดที่เราแจ้งไปนะครับต่อมาล็อก็เ,เอาออกครับไปที่ช่างซ่อมครับ user หนึ่งร้อยที่เราสร้างขึ้นมา เห็นไหมครับช่างซ่อมก็จะเห็นว่าเขาเจองานของเขาครับปรากฏคําว่ารายละเอียดครับอ่าคราวนี้จะมีคําว่าเปิดงานกับปิดงานถ้าเราเข้าไปซ่อมและเข้าไปดูแลซ่อมแล้วก็กลับมาก็มาใส่คําว่าปิดงานครับกดยืนยันพอเราปิดงานเสร็จแล้วนะงานที่เราปิดไปก็จะหายไปครับไม่ขึ้นแล้วเพราะว่าเราทําเสร็จเรียบร้อยแล้วครับคราวนี้เราไปดูที่ user ยูเซอร์ก็จะเห็นครับว่าปิดงานเรียบร้อยแล้วนะครับงานที่ซ่อมไปยูเซอร์จะเห็นนะครับแต่ช่างจะไม่เห็นแล้วนะครับเพราะว่าช่างจะมีงานเยอะมากมันก็จะล้นนะครับมันจะมันจะไม่สวยครับมันจะลบคราวนี้มาดูที่มาดูที่ลายครับเห็นไหมครับลายก็จะแจ้งเตือนมาว่านายผู้ใช้งานแจ้งเตือนว่ามีปัญหาช่างก็ก็จะเข้ามาในกรุ๊ป l ล n e นะครับแล้วก็จะมีการแจ้งเตือนผ่านเขนามาเราก็จะเห็นว่า ตัวระบบใช้งานง่ายครับสะดวกนะครับแล้วก็สามารถแจ้งเตือนผ่านไลน์ได้ด้วยนะครับทำให้เกิดประโยชน์ในการแจ้งซ่อมไม่ล่าช้านะครับแก้ปัญหาหลายๆอย่างนะครับอันนี้ก็มาดูของมาดูของแอดมินบ้างนะครับแอดมินก็จะไม่เห็นแล้วนะครับว่าใครมาแจ้งซ่อมบ้างเพราะว่ามันปิดงานไปแล้วครับแอดมินกับช่างเนี่ยก็จะเห็นมุเหมือนกันนะครับก็จบไปเรียบร้อยนะครับ สำหรับระบบแจ้งซ่อมนะครับ